ว้าวว้าวล่าสุดค่ะมีข่าวเกี่ยวกับ วี เอ็ม เอ มาฝากค่ะทุกคน ล่าสุดนะคะ Video Music Award Account Twitter เขาได้ประกาศว่าเขานี่ค่ะมีการขยายเวลาโหวตจนถึงวันที่ หก กันยายนเลยนะคะ ซึ่งสามารถโหวตต่อได้หนึ่งอาทิตย์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโหวตต่ออย่าหยุดค่ะแม่ มาลุยโหวตให้กับน้องลิซ่ากันค่ะ และก็นอกจากนี้แอดมีข่าวมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเพลง New Woman ของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะเพลง New Woman ของน้องลิสและก็โรซาเลีย featuring นะคะ เจาะหัวเมืองเมกา อันนี้จากบ้านลิลี่ทีมนะคะนำข้อมูลมาเรียกได้ว่าเจาะหัวเมืองเมกาเข้าแล้วค่ะ อันดับขยับขึ้นนั่นเองนะและก็มีเข้าชาร์ตใหม่ครั้งแรกด้วยเมกาเข้าซื้อเราแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเข้าซานฟรานซิสโกนะคะที่อันดับที่ หกสิบสาม ค่ะ ขยับขึ้นมา ยี่สิบสาม อันดับ และก็นิวยอร์กซิตี้นะคะอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดสิบห้า ขยับขึ้นมา ยี่สิบสอง อันดับ และก็ลอสแองเจลิสนะคะ แอล เอ ด้วยอันดับใหม่ล่าสุดเลยค่ะเพิ่งเข้ามาในชาร์ตนี้ด้วยอันดับที่ เก้าสิบสาม ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในกรณีที่น้องลิซ่าไปแสดงที่งาน เอ็ม ที วี ค่ะ แล้วก็กระแสดี มีคนโดนตกเยอะนี่ก็ไปหาฟังเพลงกันโน่นนั่นนี่ มันก็จะสามารถกลับเข้าชาร์ตอเมริกาค่ะ ดังนั้น stream กันต่อไปค่ะแม่ ทั้งโหวตและก็ stream กันอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะยังโหวตกันได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ วี เอ็ม เอ เขาขยายเวลาเร็วล่าสุด ซึ่งเขาบอกว่าเขามอบสัปดาห์โบนัสนะเพื่อนๆให้กับเรา ให้เราไปโหวตกันได้ถึง หก กันยายนเพื่อสนับสนุนศิลปินที่คุณชื่นชอบต่อไปค่ะ ดังนั้นก็มาโหวตกันเยอะๆนะจ๊ะ
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a